ในพื้นที่ตอนนี้ก็มีการจัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่องนะคะเพื่อแสดงออกซึ่งความจงรักภักดี ล่าสุดนี้ค่ะทางโครงการซ่อมแซมบ้านผู้ยากไร้เฉลิมพระเกียรติในการครองราชย์ครบ 70 ปี ก็เป็นอีกหนึ่งโครงการของกองทัพไทยค่ะที่ต้องการจะให้คนในชุมชนแห่งนี้นะคะได้มีความสุขร่วมกันแล้วก็ได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะการซ่อมแซมบ้านที่มีความร่วมแรงร่วมใจกันระหว่างกำลังพลของทหารนักเรียนชาวบ้านและผู้นำชุมชนในพื้นที่เขาได้นำเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์การก่อสร้างเข้าซ่อมแซมบ้านของนางปราณีหานประชุมหญิงวัย 60 ปีค่ะอยู่ที่บ้านโนนม่วงตำบลชมพูพรอำเภอศรีวิไลจังหวัดบึงกาฬซึ่งทั้งหมดนี้เป็นไปตามโครงการทบ.ซ่อมแซมบ้านทั่วไทยเทิดไท้ปีมหามงคลเนื่องในโอกาสมหามงคลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติครบ 70 ปีค่ะ
โครงการนี้นะคะจัดขึ้นเพื่อช่วยเหลือผู้ยากไร้ที่มีรายได้น้อยไม่มีเงินเพียงพอจะซ่อมแซมบ้านและที่อยู่อาศัยของตัวเองค่ะมีระยะเวลาการดำเนินงาน 1 ปีนะคะนับตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาค่ะที่จังหวัดบึงกาฬก็ดำเนินการช่วยเหลือซ่อมแซมบ้านผู้ยากไร้ไปแล้ว 9 หลังโดยความร่วมมือของชาวบ้านในชุมชนตลอดจนผู้นำชุมชนและหน่วยงานราชการในพื้นที่ค่ะโครงการนี้นะคะนอกจากจะเป็นกิจกรรมที่เทิดทูนสถาบันและการแสดงออกถึงความจงรักภักดีแล้วก็ยังช่วยให้ประชาชนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นเป็นการสร้างความรักและความสามัคคีขึ้นในชุมชนด้วยค่ะ
อีกหนึ่งโครงการค่ะที่ร่วมกันเฉลิมพระ